เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับพวกเรา Frigid กันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็น show match นะครับผมโดยจะเป็นศึกระหว่าง deck อุลตร้าแมนนะครับผมเจอกับ แบงดีมสายคุณตานั่นเองนะครับผมและผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในครั้งนี้นะครับผมผม FRG p e r s i n i ครับผม
และผม FRG Coach Zeta ครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าศึกในวันนี้เป็นฝั่งไหนกันที่จะได้รับชัยชนะไปนะครับผม ก็เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นศึกของ deck collabo ที่น่าสนใจกันทั้ง2 deck เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งทางอุลตร้าแมนหรือ deck คุณตาเองนะครับผม โดยฝั่งที่จะได้เป็นฝ่ายที่บุกก่อนนะครับผมจะเป็นฝั่งของอุลตร้าแมนนะครับผม แล้วเข้า turn ทางฝั่งของอุลตร้าแมนครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ride มาเป็นอุลตร้าแมน X Darkness นะครับผม skill ของตัวเริ่มครับจั่วการ์ดหนึ่งใบและจบ turn เลยครับ
เริ่ม turn ฝั่งแบงดีมครับ ride มาเป็นสายะนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบและหยิบคิวออเดอร์ครับ จากนั้น โจมตีหรือเปล่าครับ เหมือนจะโจมตีนะครับ แต่สายะโจมตี 8,000 ครับ เช็คได้เป็น critical แต่ไม่เข้านะครับ จบ turn ครับ
เข้า turn ทางฝั่งของอุลตร้าแมนนะครับผม ride มาเป็นอุลตร้าแมน X X นะครับผม และลงมาเป็นอุลตร้าแมนออฟดาร์กเนสและบิดตีแล้วครับผมอุลตร้าเอฟเฟกของอุลตร้าแมน X X นะครับผมเมื่อโจมตีบวก3,000นะครับผม
และเข้า turn ทางฝั่งแบงดีมครับ โดนไป1 damage ครับ และ ride เป็นคาซึมิเกต2นะครับ เมื่อลงสนามเปิดการ์ด7ใบบนสุดของกองการ์ดนะครับ หาเพลง1ใบขึ้นมือ และได้เป็นเพลงเกียร์2ครับคิซึนะมิวสิก จากนั้นสับกองครับ หลังจากนั้น ลงมาเป็นคาซึมิอีกตัวนึงนะครับ เปิดอีก7ใบครับ หาเพลง และได้เป็นคิซึนะมิวสิกอีก1ใบครับ ก็ถือได้ว่าโชคดีพอสมควรเลยนะครับ พอได้การ์ดขึ้นมือทั้ง2ใบเลย รีบต่อมาได้2ใบ และใช้เป็นคิซึนะมิวสิกเที่ยวขึ้นมือเลยครับ สมบัติ1ใบครับ เปิดดู5ใบบนสุดกอง และเลือกการ์ด1ใบขึ้นมือครับ และเหมือนจะเลือกมาเป็นเบอร์เบิลนะครับ จากที่เห็นคร่าวๆ และสับกองครับ และเนื่องจากอีกฝ่ายเป็นเกรด2หรือสูงกว่านะครับ unit แถวหน้าจะได้พลังบวก 5,000 และลงไทยเพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับ มีการคำนวณพลังเล็กน้อยนะครับ และลงคาซึมิเกต1ลงมาต่อ boost นะครับ จากนั้นจะโจมตีหรือเปล่า เหมือนจะใช้เป็นเบอร์เบิลนะครับ เลือกเพิ่มพลัง 5,000 ให้อยู่1ใบ เลือกเพิ่มพลังให้ไทยนะครับ และ จากนั้น โจมตีเลยหรือเปล่าครับ และให้ Vanguard โจมตีครับ skill ของไทยครับ เมื่อ Vanguard โจมตี Vanguard ได้พลังบวก 5,000 ครับ และไทยได้พลังบวก 5,000 เป็น 20,000 ครับ และมีการสอบถามที่มาของพลังเล็กน้อยนะครับ จากทางฝั่งอุลตร้าแมน และเหมือนจะไม่ป้องกันครับ และเช็คมาเป็นคุณตานะครับ damage check ไม่มี trigger นะครับ และคาซึมิโจมตีครับ 23,000 ทางฝั่งอุลตร้าแมนได้เป็น draw trigger นะครับ และจากนั้นให้ไทยโจมตีนะครับ พลัง 25,000 นะครับ ทางฝั่งอุลตร้าแมนเลือกที่จะไม่ป้องกันครับ และจบ turn ได้ไป 3 damage นะครับ
เข้า turn ทางฝั่งของอุลตร้าแมนนะครับผม จังหวะนี้ไล่มาเป็นอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ครับผม Imaginary Gift Protect 1ครับ skill ของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ครับผมเมื่อลงสนาม counter blast soul blast ครับผม ลบพลัง Vanguard อีกฝั่ง 5,000 นะครับผม แล้วตัวเองบวก1 drive นะครับผม ถ้าอีกฝั่งเป็นเกรด3ถึงจะได้บวก1 cri นะครับผม ตอนนี้ก็มีแค่ drive เพิ่มเป็น3 drive เท่านั้นเอง และด้วย skill ของ Orb Darkness นะครับผมเอาเข้า soul ครับ และหงาย dam 1ใบครับผม ลงมาเป็น Exceed X และ Jeet Darkness นะครับผม และมาแล้วครับ ภูมิปัญญาแห่งพิชัยสงครามบททับแก่งครับผม counter blast 3 soul blast 3จิ้มแถวหน้า ไม่เกิน 3 ตัวนะครับ บวก10,000ครับ และจั่วการ์ด3ใบ ก็เรียกว่าปั๊มพลังแถวหน้ากับหามือกันอย่างเต็มที่เลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น promo ที่มีแค่ไม่กี่ deck นะครับ ที่จะสามารถใช้ได้เพราะว่า cost ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยครับผม และจังหวะนี้ยังไงครับ หาอะไรลงเพิ่มไหมกำลังคำนวณพลังอยู่นะครับผม ลงเป็นอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ และลงมาเป็นจีดดาร์กเนสอีกหนึ่งตัวครับผม และ Vanguard บิดโจมตีเลยครับผม skill ของอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผม ถ้า Vanguard ของอีกฝั่งพลังไม่เกิน 8,000 นะครับผม สั่ง retire rear guard ของอีกฝั่งได้ใบหนึ่งครับผม และยิงเป็นไททิ้งเลยครับผมจังหวะนี้ Vanguard ตีไป 22,003 ได้ครับผม และทางฝั่งแบงดีเหมือนจะปล่อยนะครับผม เช็คใบแรกมาเป็น Critical Trigger ครับ ส่ง cri ให้ van พลังให้กับจีดดาร์กเนสครับผม และใบที่2 Draw Trigger ครับผม ส่งพลังให้ Exceed X จั่วการ์ด1ใบ และใบที่ 3 ไม่มี trigger ครับ ทางฝั่งแบงดีมรับไป2 damage เต็มๆ dam แรกไม่มี trigger นะครับผม และ dam ที่ 2 เป็น Critical Trigger Vanguard กลับมายืน 15,000 นะครับผม และจีดดักเนสตีไป 28,000 นะครับผม ได้เป็น Critical Trigger ครับผม และ Exceed X โจมตีไป skill ของ Exceed X บวก 3,000 นะครับผม ตอนนี้ตีไป 40,000ถ้วนครับผม งั้นคิดพลังให้ฟังนิดหน่อยครับผม และทางฝั่งแบงดีมเลือกที่จะ take ไปไม่มี trigger นะครับผมและผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งแบงดรีมนะครับ และ ride มาเป็นคุณตาแล้วครับ ได้พลังบวก 5,000 นะครับ และ Imaginary Gift for 2 ครับ ตอนนี้ของครบแล้วนะครับ เพราะมีเบอร์เบิลใน soul แล้ว และใช้เป็นคิสนามิวสิกครับ soul blast เบอร์เบิลออกมา ดูการ์ด5ใบบนสุดกองครับ และเลือกหยิบการ์ด1ใบขึ้น มันจะมีการคิดเล็กน้อยครับ ว่ายังขาดอะไรอยู่ และเลือกหยิบมาเหมือนจะเป็นคาซึมิเกต1นะครับ และตรงนี้สามารถใช้ skill ของเบอร์เบิลเพื่อนำขึ้นมือได้นะครับและใช้เป็น skill ของเบอร์เบิลครับ เลือกที่จะ counter blast เป็น normal unit ตัวอื่นนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าจะไม่ต้องการ heal เพลงครับ ลงมาเป็นไทยนะครับ และคาซึมิเกต1อีกหนึ่งตัวครับ ใช้ skill ของเบอร์เบิลนะครับ ตรงนี้เลือกบวกพลังให้ vanguard นะครับ และ skill ของคุณตาเมื่อมีการเข้า soul ได้พลังบวกอีก 5,000 ครับ และให้คุณตาโจมตีเป็นใบแรกเลยครับ skill ของไทยครับ บวกพลังให้คุณตา 5,000 และบวกพลังให้ตัวเองอีก 5,000 คุณตาโจมตีไปที่ 38,000 ครับ ทางฝั่งอุลตร้าแมนให้เป็น protect เลยนะครับ Twin Drive ครับ ได้เป็น heal trigger นะครับฟื้นฟู1 damage ใบที่ heal เป็นอาริสะนะครับ และเลือกให้พลังคาซึมินะครับ second check ได้เป็น critical trigger นะครับ critical ให้ vanguard นะครับ พลังเหมือนแจ้งคิดอยู่นะครับว่าจะให้ใคร และให้เป็น vanguard เหมือนจะลังเลเล็กน้อยครับ และเปลี่ยนให้เป็นไทยนะครับที่เป็น rear guard จากนั้น skill ของคุณตาครับ soul blast เกรด3และทิ้งการ์ดมือ2ใบครับ ทิ้งมาเป็นคาซึมิเกรด2และ Quick Shield นะครับ จากนั้น skill ของเบอร์เบิลครับ counter blast 1ใบนำกลับขึ้นมือ และคุณตาโจมตีอีก1ครั้งนะครับ เป็นพลัง 43,000 นะครับ เหลือ1 drive และทางฝั่งอุลตร้าแมนให้เป็น Draw PG นะครับ และ Drive Check มาเป็นเพลงเกรด2คิสตัลมิวสิกนะครับ ไม่มี trigger ตรงนี้เหมือนกำลังลังเลนะครับว่าจะโจมตี vanguard หรือ rear guard ดี แต่เลือกโจมตีไปที่ vanguard เลยครับ ทางฝั่งอุลตร้าแมนไม่ป้องกันครับ และทางฝั่งอุลตร้าแมนรับไปอีก2 damage ครับ และผ่าน turn จบไปที่5 damage
เข้า turn ทางฝั่งของอุลตร้าแมนนะครับผม เอาละครับ มีการเครียดเล็กน้อยครับดูเหมือน turn นี้จะ ride ไม่ได้นะครับผม และ skill ของ จีดดักเนสนะครับผม เอาเข้า soul Vanguard อีกฝั่งลบ5,000นะครับผม และจังหวะนี้เหมือนจะเอาจี๊ดดาร์กเนสเข้า soul อีกหนึ่งใบครับ แต่ยังก่อนครับผม skill ตัวนี้ติดชื่อ turn ละครั้งนะครับผม และลงมาเป็นอุลตร้าแมน X Zero Armor ครับผม skill ของ X Zero Armor ครับผมเอา X Darkness เข้า soul นะครับผมบวก1 critical นะครับผม แล้วก็ถ้าเอาการ์ดติดชื่ออุลตร้าแมน X เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม และโดย skill ของ X Darkness นะครับผมที่ถูกเอาเข้า soul ไป ถ้า turn นี้ยังไม่ได้ counter charge นะครับผม ทำการ counter charge 1ครับ และลบ vanguard อีกฝั่ง 3,000 ครับผม และจังหวะนี้ลงมาเป็นอุลตร้าแมน X Darkness Gamera Armor นะครับผม เอา X C X เข้า soul ไปนะครับผม และลบ vanguard อีกฝั่ง 5,000 นะครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ X C X นะครับผมถูกเอาเข้า soul หงาย dam 1ครับ และ ไล่มาเป็นภูมิปัญญาแห่งพิชัยสงครามอีกหนึ่งใบครับผม counter blast 3 soul blast 3จิ้มแถวหน้าบวก 10,000 และจั่วการ์ด3ใบครับผม อันนี้เรียกได้ว่ารีบฟาร์มหามือมาการ์ดกันอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะ turn ทางฝั่งคุณตาก็บุกค่อนข้างแรงนะครับผม และตอนนี้ยืนที่ 5 damage แล้วด้วย และ vanguard โจมตีไปนะครับผม skill ของ อุลตร้าดาร์คคิลเลอร์นะครับผม ยิงทาเอะทิ้งไปนะครับผม ตอนนี้ตีไป 22,002 drive นะครับผม และทางฝั่งแบงดิง take เลยครับ First check มาเป็น heal trigger นะครับผม heal ได้ครับฟื้นฟู1 damage และส่งพลังให้ กับ ทางไหนดีครับ ให้กับอุลตร้าแมน X Zero Armor นะครับผม และ Second Check ไม่มี trigger ครับผม1 damage ถ้วนทางฝั่งแบงดีมรับไป ตกเป็น Critical Trigger นะครับผม และอุลตร้าแมน X Zero Armor โจมตีไปนะครับผม 37,002 Critical นะครับผม ได้มาเป็น PG ทางฝั่งจากทางฝั่งของแบงดีมนะครับผม และ เลนสุดท้ายนะครับผม กับอุลตร้าแมน X Darkness Gamera Armor ครับ โจมตีไป 19,000 ไปที่ vanguard เลยครับผม จังหวะนี้มีเพียง critical เดียวเท่านั้นนะครับผม ฝั่งแบงดีมยังไงครับ จะการ์ดไหม และ การ์ดด้วยครับผม และจังหวะนี้ก็จบ turn ไปครับผม
เข้า turn ทางฝั่งแบงดรีมนะครับ ต้องปิดแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่ง4 damage แล้ว และมีเบอร์เบิลเนี่ยแล้วลงมาเป็นซายะนะครับ เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งใบ และนำการ์ดในมือหนึ่งใบกลับใต้กองนะครับ นำ normal unit เผ่า Poppin Party หนึ่งใบ และ critical หนึ่งใบจาก drop zone ขึ้นมือนะครับ และนำขึ้นมาเป็นอาริสะนะครับ และจะลงมาเป็นอะไรต่อหรือเปล่า ตรงนี้ดูเช็ค soul นะครับ มี soul อีก2ใบนะครับ และลงมาเป็นอลิสะครับ soul blast 1ใบ และโชว์ critical trigger นะครับ เปิดดู5ใบบนสุดของกองครับ นำการ์ดเผ่า Poppin Party 1ใบนะครับ ที่ไม่ใช่อลิสะเนี่ยขึ้นมือได้ครับ และตัวนี้เหมือนว่าจะเปิดไม่ได้นะครับ เป็นการเปิดกองมาสับเล็กเฉยๆ ก็ยังถือว่าไม่เสียอะไรมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต้องทิ้งการ์ดนะครับ เสียไปแค่ soul 1ใบ และ ตรงนี้ครับใช้เป็นคาซึมิเกต1นะครับ บอกว่านำตัวเองกลับใต้กองนะครับ หยิบการ์ดเผ่า Poppin Party 1ใบจาก drop zone ขึ้นมือและเลือกมาเป็นไทยนะครับ และลงไทยครับ เมื่อลงสนามนะครับ สามารถทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับนำเพลง1ใบจาก drop zone กลับขึ้นมือ และนำคิสนามิวสิกกลับขึ้นมือครับ และใช้เบอร์เบิลนะครับ บวกพลังให้ Vanguard นะครับ จากนั้นใช้คิสนามิวสิกครับ soul blast เบอร์เบิลออกมา เปิดดู5ใบบนสุดกองครับหยิบการ์ด1ใบขึ้นมือ และจากนั้นนะครับ ยังมี counter blast เหลืออยู่นะครับ สามารถเอาเบอร์เบิลกลับขึ้นมือได้อยู่ และ counter blast ครับนำเบอร์เบิลกลับขึ้นมือ และใช้คาซึมิอีก1ใบนะครับ นำไทยอีก1ใบกลับขึ้นมือ และลงไทยใหม่ข้างนะครับ จากนั้นใช้เบอร์เบิลอีก1ครั้งนะครับ บวกพลังให้ Vanguard อีกรอบนะครับ ตอนนี้คุณตา พลังอยู่ที่ 38,000 แล้วนะครับ และเมื่อโจมตีเนี่ยจะได้บวกอีก 10,000 จากไทย2ตัวด้วย และเหมือนจะโจมตีเลยนะครับ คุณตาโจมตีเลยครับ กลายเป็น 48,000 นะครับ 2 critical ทางฝั่งอุลตร้าแมนเนี่ยต้องการ์ดนะครับ เพราะว่ามี4 damage แล้ว และการ์ดมาเป็น heal trigger 2ใบนะครับ 52,000 นะครับ ตอนนี้ยังเป็น1 drive เข้าอยู่นะครับ เหมือนว่ากำลังคิดอยู่ครับว่าจะการ์ดเพิ่มดีหรือเปล่า แต่มีการถามเช็คเล็กน้อยนะครับ ว่าพลังตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ จากการที่ฝั่งอุลตร้าแมนไก่นะครับทำให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมี PG แค่1หรืออาจจะไม่มีเลยครับ และให้มาเป็น heal trigger 3ใบเลยครับมิดเลย แต่ Twin Drive ตรงนี้ได้เป็น Critical Trigger 1ใบนะครับ ส่งพลังให้ไทยด้านขวานะครับ และเหมือนจะเอา Critical ให้ไทยด้านขวาเหมือนกันนะครับ และ skill ของคุณตาครับ soul blast เกียร์3ทิ้งมือ2ใบครับ stand ได้-1และทิ้งเป็นใบที่เช็คได้เลยนะครับ skill ของเบอร์เบิลนำกลับขึ้นมือครับ และคุณตาบิดโจมตีอีกครั้งครับ พลังเพิ่มไปอีก10,000นะครับ ตอนนี้เป็น 58,000 แล้วครับ และอุลตร้าแมนให้เป็น Perfect Guard นะครับ และคิงได้ครับเช็คเป็น critical trigger อีกหนึ่งใบนะครับ ให้พลังไปที่ไทยทางด้านซ้ายนะครับและ critical ก็ให้ทางด้านซ้ายเหมือนกัน ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็น2 critical ทุกเลนเลยนะครับอุลตร้าแมนนี้ต้องการทุกข้างเลย พลังจะอยู่ที่ 43,000 นะครับ2 critical และเหมือนว่าทางฝั่งอุลตร้าแมนจะไม่สามารถป้องกันได้ครับ และ จบเกมไปนะครับ เป็นชัยชนะของทางฝั่งแบงดรีมนะครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนะครับผมสามารถติดตามพวกเราที่หน้าเพจ FRG Frigid ได้เลยนะครับผมทางเราจะมี replay งานแข่งขันรอบชิงประจำสัปดาห์นะครับผม vlog งานแข่งใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Cardfight Vanguard format ภาษาไทยนั่นเองนะครับผม แล้วก็เราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม TSK Game นะครับผมหากว่าท่านใดฮะอยากลองทำเกมของตัวเองนะฮะหรืออยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างเกมนะผมก็สามารถติดต่อไปที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพอคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพันนั่นเองนะครับผม